ปูเป้KRK PROPERTY นะคะ นี่ค่ะ เรามาอยู่ตรงส่วนกลางนะคะ ของหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮ้าส์นะคะพาร์คภูเก็ตค่ะ นี่จะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ แล้วก็ติดทะเลสาบด้วยนะคะมีสวยงาม อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เช้าๆเนาะตอนนี้ประมาณ9โมงค่ะ นะคะวันนี้ประมาณ9โมง อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้จะเป็นฝั่งสโมสรนะคะ แล้วก็ มีห้องออกกำลังกายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นะคะ บ้านของเราก็จะเป็น บ้านเดี่ยวนะคะ สองชั้น นะคะโอ้โห นะคะส่วนกลางใหญ่มากเลยนะคะสระว่ายน้ำนี่สามารถแบบโอ้โหว่ายได้แบบ เห็นปะข้างบนนี้นะคะ มีฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วมีฝั่งนู้นด้วยนะ ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เลาะไปทางนู้นค่ะ เห็นว่ามันจะมีสองชั้นค่ะสอง step นะคะ โอ้โหสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ สามารถแบบว่าว่ายน้ำได้แบบ ทางไกลได้เลยนะ <laughs> ทางไกลได้เลยเนี่ยนะคะ ใช่ <laughs> เขาว่ายน้ำกันอยู่นะคะนี่สวยงามนะคะ